คำพูดเชิงบวก คำพูดเชิงบวก คนบนโลกใบนี้ทุกคนอยากจะประสบผลสำเร็จในชีวิตใช่ไหมคะ ทุกๆคนอาจจะตอบว่าใช่ครับ ใช่ค่ะ ฉันอยากประสบผลสำเร็จในชีวิต มีหน้าที่การงานที่มั่นคง อยากมีความสุขกับชีวิต ทุกคนอาจมองถึงสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอ แล้วทุกคนเคยย้อนดูตัวเองไหมคะ ว่าเราพูดอะไรกับตัวเอง และคนบางคนอาจมักจะตำหนิคนอื่น ด้วยคำว่าเกลียด โง่ คำเหล่านี้ไม่เพียงแต่คนอื่นได้ฟัง แต่คำพูดเหล่านี้ที่พูดออกไป เราได้ฟังเป็นคนแรก คำเหล่านี้ทำให้คนพูดไม่มีความสุขเลย เพราะส่งพลังงานลบออกไป ตามกฎของจักรวาล ส่งออกอะไรไป เราจะได้สิ่งนั้นกลับมา วันนี้โค้ชต้อมจะยกตัวอย่างหนึ่งให้ฟังนะคะ มีป้าข้างบ้าน แกมักจะตำหนิคนอื่นอยู่บ่อยๆ ป้าแกชอบด่าให้หลานอยู่บ่อยๆว่า ไอ้เด็กโง่ ไปเรียนสูงซะเปล่า โดนคนอื่นหลอก หน้าโง่จริงๆ ฉันเกลียดแก อยู่มาวันหนึ่งนะคะ แกโดนลูกค้าที่มาซื้อสินค้านั้น ซึ่งราคาสินค้ามีราคา 300 บาท ลูกค้าเอาแบงค์500 ให้ป้า ป้าทอนให้ลูกค้าผิด ป้าแกทอนให้ลูกค้าไป 700 บาท ป้าอาจจะมองเห็นแบงค์500 เป็นแบงค์พันก็เป็นได้ ในวันนั้น วันที่ป้าทอนเงินผิดพลาดนั้น เกิดจากคำพูดของป้าเอง ที่ว่าหลานโง่ มันเลยส่งผลให้ป้าทอนเงินผิด เพราะคำพูดของป้าบล็อกป้าเอาไว้ ทำให้ป้าทอนเงินผิด ในทางตรงกันข้ามหากป้าพูดเชิงบวกอย่างเช่น ชอบ ดีใจ ขอบคุณ แม้จะเป็นคำพูดเพื่อคนอื่น แต่คำพูดเหล่านั้น เป็นคำพูดเชิงบวกให้ตัวเองได้ยิน คำพูดที่พูดออกไป จะกลับเข้ามาสู่ตัวเราเอง ดังป้าข้างบ้านนะคะ คำพูดที่พูดออกไปมีอิทธิพลต่อตัวเราเป็นอย่างมากที่สุดนะคะ ดังนั้นเราควรจะระมัดระวังในคำพูด อยู่เสมอ ใช้สติในคำพูดนะคะ ถ้าคุณอยากประสบผลสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงาน ให้คุณพูดและจินตนาการบ่อยๆ ใช้ถ้อยคำในเชิงบวกกับตัวเอง พูดกับตัวเองให้ฟังได้ฟังเช่น ถ้าคุณอยากจะทำงานที่ยากให้คุณพูดกับตัวเองว่า ฉันทำงานได้อย่างง่ายๆ ฉันทำได้อยู่แล้ว พูดคำพูดเหล่านี้บ่อยๆ แล้วงานที่คุณทำที่คิดว่ายาก คุณจะทำมันได้ง่ายๆ ให้คุณพูดในคำพูดเชิงบวกบ่อยๆนะคะ โค้ชต้อมขอบพระคุณที่ฟังจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามโค้ชต้อมด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ